นะครับบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวจะถ่ายลง
เช้าของวันนี้ก็เหมือนกับทุกวัน ไม่ได้ตื่นเต้นกับอะไรเลย หลังจากที่สถานการณ์โควิดเข้ามา ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนเลย วันนี้เลยตัดสินใจว่าจะออกไปทำบุญสักหน่อย และก็ได้นัดพี่คนหนึ่งไว้ การเดินทางแต่ละครั้ง อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องเตรียมไว้ก็คือกล้อง ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบในการผจญภัยตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ สไตล์การแต่งตัวก็แบบบ้านๆง่ายๆ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้ทุกครั้งสำหรับการเดินทางก็คือน้ำดื่มครับ ไม่ใช่คนขี้เหนียวนะครับ แต่ว่าน้ำคือสิ่งที่เราหามาได้ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร และมันก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งอีกด้วย เพ้อมาตลอดช่วงโควิดที่ผ่านมา ว่าอยากไปนู่นไปนี่ อยากไปอยู่นั่นแหละ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปสักที นานมากแล้วที่ไม่ได้ออกไปไหนคนเดียวแบบนี้ จำไม่ได้เหมือนกันว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่ทุกครั้งมันทำให้รู้สึกว่าได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น และได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่จะตัดสินใจออกมาครั้งนี้ เราก็เจอเรื่องแย่ๆมาตลอดตั้งแต่ต้นปี เราก็ไม่เคยได้ไปออกระบายที่ไหนเลย แล้วทริปนี้มันก็เป็นทริปที่เราตั้งใจไว้ว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก เพื่อทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเอง
เอาน้ำเปล่า นี่ขายแยกเหรอครับ
ขายลูก
ขวดเท่าไหร่ครับ
คนห้าบาท ก็นะครับ
มีคนเคยบอกกับผมว่า ความรู้สึกแย่ๆก็เหมือนน้ำที่อยู่ในบ่อ ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันก็กลายเป็นน้ำที่เน่าเสีย และการออกมาครั้งนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นการระบายน้ำเสียนั้นออกไป ถ้าเราไม่ได้มีการระบายออกมา ภายในใจลึกๆ มันก็จะไม่มีวันที่จะสะอาด จิตใจเราก็จะขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ความรู้สึกนั้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองตลอด และถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกลายเป็นคนแบบไหนในอนาคต
ก็เลยต้องไปต่อนะครับ ไม่เป็นไร
ในที่สุดเราก็ได้มาถึงหน้าประตูทางเข้าแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายมันเฉยๆง่ายๆ
และตอนนี้ก็ได้มาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนมาถึง ก็คือการเป็นลูกที่ดีนะครับ ถ้าเราบอกว่าจะไปไหนมาไหนสักที่หนึ่ง แล้วบอกว่าไปนอน ถ้าเราไปถึงแล้ว อยากให้โทรบอกเขาด้วยครับ
อ่าให้ตื่นแล้ว ฮะ นะหัว อย่าให้ตื่นแล้ว เอ้ยอย่าให้ตื่นเลยนะนะนะหัว แล้วขี้อะไรแหละใครก็เฮ โอ้เลยที่ไหนให้ทอดกันแหละ เออ เออเออเอออย่าละโทษใจ
หลังจากนั้นเราก็คุยกันไว้ว่าจะไปถวายของกัน
เขาพูดปากยอเมืองผลได้ไหมพลาดอ่ะ
อ๋อตอนรีทางการรู้ยาบ่
คืออะไร
อ๋อนี่เขาได้ทาย
แล้วน้าๆเขาก็บอกว่าตุ๊ได้ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เดี๋ยวขึ้นไปถวายข้างบนหรือว่า รอ
เอ๊ะเอาไปถวายข้างมุมก็ได้
เนาะ โอเคโอเค ครับตรงนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเนี่ยพร้อมจะขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขานะครับ
อ๋อ
และเราตกลงกันไว้ว่าเอาขึ้นไปถวายข้างบนก็ได้
ที่เฉลี่ยบันไดประมาณสองพันกว่าครั้งเนาะ
อืม
การเคยมากี่ครั้งแล้ว
ไม่ได้นับเลย <laughs> มาบ่อยนะ
แล้ว
เฮ้ยเบรกเหลืองน้อยแล้วนะ เบรกจะหมด
ไม่จะบอกอีกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมาวันทันติอายุวโนสุขังพรังนิพพานังปะระมังสุขั
สา
ง
หายใจเข้าออกเข้าออกเลยบ่สะดวก แล้วไง
ตอนนี้
อยากโอกาสให้
เราก็ได้ถวายของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวกับ
ไม่แต่พอเจอกับตัวแล้วเริ่มเข้าใจว่าเออ
จริงๆแล้วถ้าเขามีการ บางคนเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งแบบ จากที่ไม่เคยกินเหล้าก็ต้องกินเหล้าเนาะเวลาถึงวันมาต้องกินเหล้ากินเบียร์คือเหมือนกับว่า อันนี้มันเป็นความคิดที่ผิดนะ
อืมใช่มันเป็นความคิดที่ผิดไง
คือเหมือนกับว่าเราทำร้ายตัวเองเพื่อที่จะลบเลือนความทรงจำ
เราก็ได้นั่งคุยกันอีกสักพักตามประสาคน
แปลกๆน้ำล้อมเลย
ที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน และขึ้นไปกันต่อ
ตอนนี้พี่เขาบอกว่าเจอนกยุงนะครับ
นี่ไม่รู้มันหายไปไหนเมื่อกี้
หายไปแล้ว
เมื่อกี้เห็นมันไปที่นี่
ตอนนี้ตอนนี้มาถึงครึ่งทางหรือยังครับพี่
เอ๊ะน่าจะครึ่งทางแล้วตอนนี้
อืมไกลแล้วน่าจะถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้
ได้ยินเสียงนกไหม
อืม
เขาขึ้นมากับมอเตอร์ไซค์เสียงจ้าจาง
นี่ นี่นะ บันไดบันได
เอ๊ะ เสียงจ้าจางเรามาดูจ้าจางเอ๊ะมันหายไปที่ไหน ไปแล้ว
ไปแล้ว
และตอนนี้ก็ได้มาถึงครึ่งทางแล้ว
ถ้าเสียงออกกี่โมงแล้ว
สิบโมงกว่า
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็น่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วครับใช่ไหมพี่
ใช่ครึ่งทางแล้ว
อ่า
เหลืออีกไม่ไกลขึ้นไปข้างบน
อ่า
แต่ว่าขึ้นสูงกว่าเก่า
นี่นะครับ นี่นะครับรังจอกมันก็ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วครับ
ตรงนี้มันเป็นศาลาหลังสุดท้าย
อ่า อ่า
หลังที่สอง
แล้วก็อันนี้มันเป็นบันไดที่เราขึ้นมานะครับนี่ครับบันไดที่เราขึ้นมา
ความเหน็ดเหนื่อยจากการขึ้นบันไดก็ทำให้เราหยุดพักอีกสักครู่
ตอนนี้ก็พักอยู่นะครับ เหนื่อยมากครับกระเป๋าหนักนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ไปต่อนะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมา
อ่า
เดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วแหละ
วันนี้ก็ชิลมากนะครับ ก็มาแบบ
ใช้เวลานานกี่ชั่วโมงแล้วกว่าจะขึ้นมาถึงนี่
อืม
ขึ้นมาด้วยพัดด้วยโอ้
เออ
ใช้เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ยยังไม่
เออ
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนเลยนะ เราอาจจะใช้เวลามาทั้งชีวิตเพื่องาน เพื่อเงิน เพื่ออะไรหลาย ๆ อย่าง แต่มันน้อยมากที่เราจะใช้เวลาเพื่อค้นหาตัวเอง
มันก็ต้องกลับพระว่ะ
นี่นะครับ ในนี้ก็เป็นถ้ำนะครับ นี่ครับ
เป็นท่าระหว่างทาง
ถ้ำจะอยู่ข้างใน
ก่อนจะถึง วิวสวยมาก
ครับ
ทางสุดท้ายแล้วครับ เลยทางนี้แล้วผมก็จะถึง แล้ว ตามไปดูว่าเป็นยังไงข้างบนสูงสุด
นี่นะครับ
อันนี้
ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงบนยอดเขาแล้วครับ
จะไปไหน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปถ่ายถ่ายคลิปสุดท้าย
เออเอาไปเอาไปไว้ที่นู่น
ต่อจากเมื่อกี้ ต้องใช้อันนั้นต้องใช้กล้องโทรศัพท์ที่การบอกว่าจะลองตัดต่อให้
อ่ะ อ่ะ
และอันนี้ผมก็ถึงแล้วผมถึงกลับพระก่อน
และตอนที่มาถึงมันก็เป็นเวลาเที่ยงพอดี เราก็ชวนกันต้มมาม่ากิน
มันเป็นยังไง
รอให้มันเดือดก่อนเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้มันยังไม่เดือดเลย
โอ้ นี่นะครับอาหาร มื้อเที่ยงครับ วัน
และนี่นะฮะก็คือ มาม่า
ที่จริงไม่ได้เอาลูกใหญ่มาถ้าเอาลูกใหญ่ลูกใหญ่มานี่มันจะมี
เป็นอาหาร มื้อที่อร่อยที่สุด ของดอยตะเมาะในวันนี้
แล้วก็สุกี้เจนะครับ
โอ้อร่อยมาก
นี่ครับ
เป็นมื้อแรกที่อร่อยที่สุด
อืม
อร่อยกว่าร้านอาหารตั้งเยอะเลย
อืมนั่งนะนั่ง
กลับมาจะพูดกันบ้านเนี่ย
ก็เอาไว้ถวายข้าวผ้าดีสอง
对，就这不也蛮
เออ
วันนี้มีคนขึ้นมากันเยอะเลย ก็น่าจะเป็นวันพระที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาจะพักผ่อนกัน
นี่ก็เมื่อก่อนก็เรียนเรียนจบ แล้วก็ต่อรัฐศาสตร์ แล้วก็
ปกติแล้วพี่เขาบอกว่าที่บงยอกดอยนี้ไม่มีพระอยู่เลยนะ แต่วันนี้บังเอิญมีพระมาพักอยู่
เคยไปมาหมด
และเราได้นั่งคุยสนทนากับพระอาจารย์สักพัก เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่
ที่ของฝรั่ง
ที่เคยผ่านมาว่าเป็นยังไง
อะไรคือความสุขอะไรคือสนุกความสุข
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ
และตอนนี้พี่เขาก็กลับไปแล้วนะครับ ผมก็เลยอยู่กับพระอาจารย์ แล้วก็มีนานาอีกหลายๆคนที่ขึ้นมา ในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ผมตั้งใจไว้ว่าถ้าคืนนี้มีดาวโผล่ขึ้นมา ผมก็จะถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ จากที่เคยรู้สึกหดหู่มาตลอด วันนี้กลับทำให้รู้สึกว่ามันยังมีสิ่งสวยงามอีกมากมายที่รอเราอยู่ตรงหน้าและในวันข้างหน้า แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกับตัวเองให้ดีขึ้น สำหรับผมแล้ว การที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความสงบขึ้น และมีความหมายมาก ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ ผมคิดว่าผมจะกางเต็นท์ที่นี่นะครับ เพราะว่าอ่าตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดนะครับ เสร็จไปที่เรียบ
ร้อยแล้วนะครับ
เราก็เคยผ่านอะไรมามากมาย แต่ยังไม่เคยรู้เลย ว่าความหมายของชีวิตนั้น คืออะไร ผมพยายามและทุ่มเทมาตลอด แต่ผมไม่เคยรู้จักคำว่าความสำเร็จในชีวิตเลย ทุกอย่างในชีวิตไม่มีความแน่นอนเลย กลางวันแดดร้อน หวังว่า กลางคืน มันจะมีดาว แต่มัน
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิข้าพเจ้าอาภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ก็เป็นไปตาม ธรรมชาติครับ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อืมธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะพังคณมังการังกะโรมาเส
และในคืนนี้ก็มีฝนโปรยปราย
นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
ผมก็เลย ไหว้พระสวดมนต์ เพื่อจะเข้านอนแล้ว ครับก็คือตอนนี้หนาวมากนะครับทุกคน นี่มันมีแต่หมอกนะครับตอนนี้ประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับตอนนี้ ถ้ามีแต่หมอกครับ ลมเย็นมากหนาวมากครับทุกคนตอนนี้
อ่าเดินพ่อว่าเรื่องเดินน่ะเนี่ย
นาลูกุนี่เดนะมิลเตีย
และตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะครับ ก็คือ ตุ๊เขาก็ชวนมา ไหว้พระสวดมนต์ต่อ
ยูยอกลอทอลีกสา โอโฟอลอซาซาเนยา
และมันก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดสำหรับทริปนี้เลยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็หนาวมากครับตอนนี้ ผมตื่นมาถ่ายดาวนะครับ ตอนนี้ก็หนาวมากนะครับ ตอนนี้เอาจริงๆนะครับคือแบบ เช้าเลยนะครับทุกคน นะครับบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวจะถ่ายแลบให้ดูนะครับ นี่นะครับเมื่อคืน ไม่รอกนะครับเตียงนี้หักหมดเลยครับนะครับ ลมอย่างแรงนะครับนะครับเมื่อคืน มันตกลงมา หลังจากที่ผ่านค่ำคืนอันเหน็บหนาวมาแล้ว เช้าของวันนี้จึงเป็นเช้าที่สดใสขึ้นกว่าเดิม ชีวิตคนเราก็คงเป็นแบบนี้สินะ กว่าจะพบกับความสุขได้ ก็ต้องผ่านความทุกข์ยากมาก่อน ฟ้าหลังฝน เลยเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ หลังจากชมวิวเสร็จแล้วก็กลับมาดูเขาทำพิธีถวายข้าวพระกัน ซึ่งผมก็ไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน และนี่ก็เป็นการเปิดมุมมองเปิดโลกของผมอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเดินทางครั้งนี้
ကစား
ချူနာစီဘောတဲ့တကောဖာ
စနစီဘောဒေတကောပါ
ယူယောကလော
ဝေဘွာ
ကုဒိုမူလပါ
ဘုဒ္ဓမောဒေပါတကုပညာမလောဘွာ
သရကုကသ
သရကုကစား
ချူနာစီဘောတဲ့
ယော
ဒေဝ
ဒေဝ
ဝယဝိဇာ
ဝေယဝိသ
လူဒါနာတို့ဖြင့်တရားတော်မြတ်ကို
သမ္မာတရားတော်မြတ်ကို
သံဃာတံဃာတော်မြတ်ကို
သံဃာတံဃာတော်မြတ်ကို
ผมเชื่อว่าคนทุกคนมีเรื่องราว แต่เรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้จากใคร เราก็ต้องออกเดินทางค้นหาด้วยตัวเอง หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามา บางเรื่องมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด บางเรื่องมันทำให้เรายิ้มได้และมีความสุข แต่ทุกเรื่องราวก็ไม่สามารถมีคำตอบให้เราในทุกข้อได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราได้มาอยู่กับตัวเองจริงๆ เราจะรู้สึกว่าในคำถามและคำตอบนั้น มันอยู่ในตัวของเราเอง การเดินทางจึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างมาก